โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในรายการดูมันวิเคราะห์บอลรายการนี้มีสาระเกี่ยวกับการวิเคราะห์
ดูมันวิเคราะห์บอล การ
ฟุตบอลเป็นหลักตาม
วิเคราะห์บอลครับผม
คอนเซ็ปต์ของเรานะครับผม
ครับผม
ซึ่งวันนี้เราจะยกตัวอย่างผู้ที่จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็น
สเปอร์ครับผม
เปิดบ้านพบกับอะไรครับผม
เปิดบ้านพบกับปืนใหญ่ทีมปืน
อาร์เซนอลอ๋อเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับแห่งเมืองหลวงผู้ดี
ครับผม ครับผม
สภาพความพร้อมของ
ครับก็สเปอร์ก่อน
สถิตินี่ครับสถิติโอเค
ของสเปอร์ใช่ไหมครับ
ไม่ครับสถิติพบกัน10 นัดหลังสุดโอเค
หลังสุด ระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอล
ครับผม
ก็สเปอร์ชนะ 3 ครับ อาร์เซนอลชนะ 5 แล้วก็เสมอกัน 2 ครั้ง
อ๋อโอเคครับ
ก็เป็นรองอยู่พอสมควร
ใช่ครับผม
แล้วก็โดยครั้งหลังสุดนี่เสมอมา
อ๋อ
1-1 ครับผม
ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเสมอกัน 1-1ที่บ้านอาร์เซนอลครับผม
ครับผม ครับผม 27 กันยาปีที่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ผลงานโดยรวมของสเปอร์เอง 10 นัดหลังสุดก็แข่ง 10 นัดนะครับผม มีชนะ 6 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง แล้วก็แพ้อีก 2 ครั้ง
ครับผม
ก็ถือว่ายังพอได้ โดยครั้งล่าสุดนี่ผลงานดีมาก เพราะว่า
โอ้โห
ชนะเวสต์บอมมา 3 ประตู
ต่อศูนย์อ๋อ
ต่อ 0 นะครับผม
ออกไปเยือนด้วยนะครับชนะเวสต์บรอมมาโอเคครับผม
ครับผม ครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ตอนนี้สภาพความพร้อมของทีมตอนนี้ก็ถือว่าฟิตกันทุกคน
โอ้โห
ครับผมโปเชตติโน่นะครับผม
ครับผม
ก็เรียกว่าไม่มีปัญหาเรียกว่าสามารถจะเรียกใช้ใครก็ได้ในทีมโดยเฉพาะยิ่งมี
ครับ ครับผม
นาบิลนะครับเบนชลาทิศ
อ๋อไม่ใช่ครับเบนทาเล็บครับแหม
<laughs> โอเคครับผมอ๋อผมมันอ๋อเบนทาเลบนะครับโอเคที่กลับมาจากไปรับใช้ชาตินะครับผมในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม โอเคครับ
ก็น่าจะกลับมาร่วมทีมได้ด้วย
ครับผม
แล้วก็ยังมีนาเซอร์ชาร์ลีอีกคนหนึ่งด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็คิดว่ารูปแบบฟอร์มการเล่นน่าจะเป็นแบบ 4-2-3-1 นะครับผม
ครับผม
โดยวางตัวผู้เล่นก็น่าจะมีที่จะได้ลงไป11ตัวจริงก็น่าจะเป็นอูโกโยริสนะครับผมคายวอลเกอร์แล้วก็
ครับผม ครับ ครับผม
เฟรดิโก ฟาซิโอนะครับผม
ครับผม
เยนแยนแฟตองเกน
ครับผม
แดนนี่โรส บานาบิลเบนชลาทิศ
ว่าเบนทาเล็บครับแหมคุณนี่ติดเบนชลาทิศเหลือเกินคุณมีอะไรกับเบนชลาทิศปะเนี่ย
อีกแล้ว โอเค แหม โอเคผมก็ เอ้ยนี่มันออกเทปด้วย โอเคนาบิลเบนทาเลบนะครับผมไลอันเมสันแล้วก็เอริกลาเมล่าคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็
<laughs> ครับผม ครับผม
นาเซอร์ชาร์ลีแล้วก็คนสุดท้ายก็แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนอ๋อซึ่งตอนนี้แฮร์รี่เคนถือว่าเป็นกองหน้าที่กำลัง
นะครับผม
top form มากเลยครับในพรีเมียร์ลีกนะครับของไก่เลยทองครับผม
ครับผมของไก่ ครับผม ก็แล้วทางฝั่ง ของปืนใหญ่เป็นไงบ้างครับผม
อาร์เซนอลครับอ๋อผลงานล่าสุดทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับแข่งทั้งหมด10นัดชนะ7เสมอ1นะครับแพ้2โดยนัดล่าสุดนั้นอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไปถึง5ประตูต่อ0เลยนะครับถือว่าช่วงนี้ผลงานของอาร์เซนอลแม้แต่ว่าแม้กระทั่งตัวเจ็บเยอะนะครับก็ยังถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับอาร์เซนอลนั้น อาร์เซนเวนเกอร์นั้นกุนซือปืนใหญ่อาร์เซนอลพาทีมทำผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่อง ล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไป 5-0 ที่ผมเพิ่งรายงานมาเมื่อสักครู่ สภาพทีมในเวลานี้ เวนเกอร์ต้องรอเช็คความฟิตอเล็กซิสซันเชสเอ็นหลังหัวเข่าแต่ก็มีลุ้นได้มหาเทพแดนนี่เวลเบกนะครับกลับมาร่วมทีมนะครับ
มหาเทพเลยนะครับ
ครับผมโอ้โหกองหน้ารายนี้แหมใช้ได้เลยครับ <laughs> เป็นความชื่นชอบส่วนตัวครับผม
อ๋อโอเคครับ
แต่พวกที่ยังเดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้ก็มีออกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับคนขาหนีบมาติเยอร์เดบูชีไหลแล้วก็มิคาเอลอาร์เตต้าข้อเท้านะครับแจ็ควิเชียร์ข้อเท้าแล้วก็ อาบูดิยาบี้นะครับน่องยังชวดลงสนามเหมือนเดิมอาร์เซนอลนั้นจะเล่นระบบ 4-2-3-1 นะครับ 11 ตัวจริงของอาร์เซนอลจะมีดาวิดออสบิน่า เอ็กเตอร์เบเยลินนะครับแพรเมเตอร์ชัตเตอร์นะครับโรลองกอซิเอลนี่อิกนาซิโอมอเรอัลอารอนแรมซี่นะครับฟองซิสโกโกแลงสำหรับฟองซิสโกโกแลงนี่ทางอาร์เซนอลเพิ่งจะต่อสัญญาไปเมื่อหมาดๆนี่นะครับ รายชื่อต่อไปก็มีทีโอวันคอร์ดซานติอาโกกาซอล่าเมซุตโอซิลแล้วก็โอลิเวเยชิลูแหม ถือว่า
ผม
ใช้ได้นะครับจัดทีมใช้ได้แม้กระทั่งตัวเจ็บเยอะ
ครับผม ก็ตัวเจ็บเยอะก็อาจจะ ทำให้มีลุ้นหน่อยนึงสำหรับสเปอร์นะครับผม
โอ้โห แต่ว่าสถิติตอนนี้ที่แข่งไปทั้งหมด 23 นัดอาร์เซนอลอยู่อันดับ 5 นะครับตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับ
ครับผม
5
สเปอร์ก็อันดับ6
อันดับ 6 อาร์เซนอลนี่แข่งไป
ครับผม บี้กันนิดหน่อย
23 นัดใช่ไหมครับ
ครับผมเท่ากัน
23 นัด อ๋อ23 นัดชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 5 ยิงได้ 44 เสีย 25 นะครับมี 42 คะแนน
ครับผม
ส่วนฝั่งสเปอร์เจ้าบ้านของคุณ
ก็ครับผมชนะแข่ง23นัดนะครับผมชนะ12เสมอ4แพ้7นะครับผมก็ได้ประตู35เสียประตู 30 40แต้มตามหลังอยู่แค่2 แต้ม
ครับผม 35 ประตู โอ้ห่าง 2 คะแนน
เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็สเปอร์ก็น่าจะ หวัง
หวัง
หวังที่จะเก็บแต้มเพื่อ นะขยับอันดับขึ้นมาได้
ขยับอันดับนะครับโอ้ถ้าเกิดสเปอร์ชนะนี่จะขึ้นไปอยู่อันดับที่4นะครับส่วนอาร์เซนอลนี่ถ้าเกิดชนะจะขึ้นไปอยู่อันดับที่3นะครับแต่ว่าเป็นอันดับที่ชั่วคราวเฉยเพราะว่าแข่งเร็วกว่าเจ้าอื่นเขา
ครับผมต้องรอผลของคู่อื่นด้วย
อ๋อใช่ครับ ฟันธงคุณว่า
แต่ คืนนี้ ผมว่านะ <laughs> ใกล้ตรุษจีนแล้วอ่ะ
โอ้
มันต้องไหว้ไก่ไหมอ่ะ
อ๋อโอเคครับแหมคุณนี่เข้าใจเอาเทศกาลเข้ามาบวกกับ <laughs> การกีฬานะครับ
ครับผมผมว่าอาร์เซนอลมานะ
อาร์เซนอลมา
ครับผม
โอ
แต่ไม่รู้จะไปไหนนะ
้
<laughs> โอเคครับ
แต่สำหรับผมก็คิดว่าเป็นอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับช่วงนี้อาร์เซนอลก็ฟอร์มแรงนะครับแต่ว่ามีปัญหาตรงที่ไปเยือนแล้วก็ตัวเจ็บเยอะส่วนฝั่งทีมเยือนสเปอร์นะครับตัวครบ
ครับ
จัดเต็มเลยครับแถมได้เล่นในบ้านซึ่งลอนดอนดาร์บี้แมตช์นัดที่แล้วผมจำไม่ผิด สเปอร์นี่ไปถล่มบ้านเชลซีถึง5-3
โอ้โห
โอ้โหนั่นก็ลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่ใหญ่เหมือนกันนะครับ
อืม
ฟันธงเลยคุณว่า
เออผมว่าสเปอร์แล้วกัน <laughs> เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
สเปอร์จะชนะเท่าไหร่ครับ
เอาสัก2 เม็ดได้ไหมเมาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาสัก1
โอ้โห ครับผม
เม็ดแล้วกัน
อ๋อ1 เม็ด
บอลใช่ไหมฮะ
นี่ถั่วหรือบอลเนี่ยแหม1 เม็ด
<laughs>
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าคู่นี้น่าจะเสมอกันนะครับเพราะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่
อ๋อ ครับผม
และแต่อย่างหนึ่งสเปอร์ได้เล่นในบ้านบวกกับอาร์เซนอลที่ฟอร์มเหลือร้ายเหลือเกินเลยครับตอนนี้ฟันธงครับเสมอกัน1-1ครับผม
โอเคครับ
แหมสำหรับเทปนี้
จะแทงอะไรก็แทงอ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ผู้สนับสนุนของเราก่อนครับ
ครับผมสนับสนุนรายการของเราโดย
เว็บ
ดอท
www.domun.com นะครับสะกดอีกทีนะครับผม
ครับผม
DOMUNC
โอ้มีซี่ด้วยนะครับซี่อีกแล้วซี่ทั้งวันทั้งคืนเลยครับตานี้
โอเคครับ
เป็นเว็บที่มีข่าวสารการกีฬาและก็บันเทิงทั่วไปนะครับ
เว็บดูมันยิ่งดูยิ่งมัน
ยิ่งมันครับผม
ไม่ดูก็ช่างแม่งมัน
<laughs> สำหรับวันนี้เทปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับขอจบรายการกันเพียงเท่านี้
ครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ